สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันพฤหัสบดีทุกท่านนะคะ คือคนที่เกิดวันพฤหัสนะ นี่จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของเดือนธันวาคมนะคะ 2563 นะคะ มาดูกันนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะ เป็น energy พลังงานโดยรวมนะคะ งานเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ วันนี้หมอโบจะอัดไพ่เยอะๆเพราะว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะ ในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของเรานะคะ กับชาววันพฤหัสนะคะ วันนี้จะมาใน ธีมหรือว่า background ที่เป็นแบบ ใกล้จะปีใหม่นะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปของเดือนธันวานะคะ แต่ว่าหมอโบออกก่อนล่วงหน้าเสมอ เพื่อให้คุณได้เตรียมตัวนะคะ โอเค เวลาผ่านไปก็เร็วซะเหลือเกินเนาะ แป๊บเดียวก็จะปีใหม่แล้วนะคะ ชีวิตเราถึงไหนกันบ้างแล้ว บางครั้งก็นั่งคิดอยู่นะ มันเร็วมากเลยนะคะ อ่ะแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทุกคนเลยนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ เรื่องราวอะไรรอคอยเราอยู่ในเดือนธันวาคม เพียง เย้ ขอให้ทุกคนดวงดีนะคะ Ace of Cups ค่ะ โอกาส เงิน ว้าว ปังค่ะ นึกว่าวันจันทร์กับวันพุธปังแล้วคุณปังกว่าเขาอีกอะนะคะ Three of Swords เอ้ย Three of Swords ยะ Five of Pentacles โอ้โห หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญก็มาค่ะ Nine of Pentacles เย้10เหรียญ Page of Swords Queen ถือถ้วยนะ ราชินีถือถ้วยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณ เชนเบอร์16นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เหมือนพระศิวาเทพ ใช่ไหม เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ ขอคำแนะนำจากจักรวาล3ใบ เอาเปิดไพ่ให้ครบก่อนเนาะ Judgment หนึ่งดาบ สังเกตว่าเห็นไพ่เลขหนึ่งเกิดขึ้นกับคุณเยอะนะ เหมือนเราได้รับโอกาสอะไรบางอย่างจากจักรวาลนะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะในเดือนธันวา ซึ่งมันจะเป็น energy ของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าโอกาสของคุณกำลังจะเข้ามานะในเดือนธันวาคมนะคะ ขอนางฟ้าอีก3ใบนะคะ ว่าหมอโบใช้ไพ่เยอะ อัดเยอะหน่อยเพราะว่าสิ้นปีแล้วไงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้นะคะ Trust No ถามอะไรอยู่ในใจหรือเปล่านี่ A year from now ถ้าคุณถามว่าอะไรที่อยู่ในใจตอนนี้นางฟ้าบอกว่าไม่ แต่หนึ่งปีจากนี้ไปหมอโมไม่รู้คุณถามอะไรนะ ถามอะไรอะคะ สิ่งที่คุณถามมันเป็นเหมือนการที่คุณพยายามอยู่นะคะ นางฟ้าบอกว่าใกล้แล้วแหละ แต่ว่า1ปี น่าจะเป็นปีหน้านะคะ สิ่งที่คุณถามอยู่ในใจอ่ะ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ แต่มันเป็น energy ที่เซนมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ไพ่ประจำตัวดีมากนะคะ เป็น1ถ้วยกำลังจะมีคนมามอบรักหรือเปล่านะ โอเค energy ของ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ จะเป็นคนที่ใจกว้างนะคะ นักเลงแบบกล้าได้กล้าเสียเขาว่างั้นนะ แต่ก็มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ใครตกทุกข์ได้ยาก ก็คือเราจะเห็นอกเห็นใจเขานะคะ แล้วก็คุณน่ะจะเป็นคนที่ ส่วนใหญ่อาจจะ มักจากถิ่นฐานไปอยู่ ไปได้ดีที่อื่นนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราเป็นคนที่มีสติปัญญาดีถึงขั้นได้เป็นคุณครูนะคะ หรือว่าทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จนะคะ ชอบทำงานเพื่อส่วนรวม หรือไม่ค่อยจะเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัว energy ของ ชาววันพฤหัสนะคะ แบบ พื้นดวงชะตาเราจะเป็นคนแบบนี้นะ แต่ทีนี้มองดูแล้วว่า โอ้โห คุณได้หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ที่งดงามมากๆนะคะ energy ของหนึ่งถ้วยคือการที่เราได้รับโอกาส มีโอกาสดีๆนะคะ เข้ามาหาคุณนะในเดือนธันวาคมนะคะ โอกาสนั้น 1 ความสัมพันธ์ 2 การงาน 3 เงินนะคะ เงินโชคลาภนะคะ เงินทองโชคลาภที่แบบโหไม่รู้มาจากไหนอ่ะ แบบล่วงหล่นลงมาประมาณนี้นะคะ ถือว่าโชคดีนะ เพราะว่า มาด้วยกันทั้ง3ใบอ่ะ มาด้วยกันทั้ง3ใบเลยนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันเป็นการได้รับข่าวดีในลักษณะของการงานกับการเงินนะคะถ้าคุณกำลังกู้เงินอยู่หรือเปล่าบางคนกู้เงินรอคอยข่าวในเรื่องของการช่วยเหลือ จากธนาคารหรือว่าไปกู้เงินหรือว่าบางคนอาจจะเป็นแบบ ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานทางการเงินนะคะหรือว่าเราไปคุยไปขอร้องหรือว่าไป ตกลงในลักษณะของความช่วยเหลือไว้อะเราจะได้รับความช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะการเงินแล้วก็เรื่องของการงานด้วยบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้รับโบนัสหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นได้นะคะในเดือนนี้เนาะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่พอมันเป็น energy ของการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะกดดันนิดนึงนะคะ energy ของแบบ3ดาบแล้วก็5ถ้วยอยู่ข้างๆคุณนะคะคุณบางครั้งอาจจะผิดหวังกับอะไรมานะคะผิดหวังกับอะไรมาหรือสูญเสียอะไรมาถูกหลอกถูกโกงมาหรือเรามีการสูญเสียของรักหรือว่า รู้สึกผ่านการ ผิดหวังมานะคะน่าจะเป็นหนึ่งแหละความรักหรือว่าการเงินมานะคะ ทะเลาะกันกับใครมาหรือว่าความสัมพันธ์มีปัญหามาอย่างนี้นะคะ แต่เรากำลังจะได้รับโอกาสใหม่ในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะจะได้รับโอกาสใหม่ในเรื่องของการเริ่มต้นทั้งงานทั้งเงินนะคะเข้ามาแล้วนะ ว่าบางท่านนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแล้วแหละโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงคุณจัดการคุณเคลียร์คุณแก้ไขปัญหานะคะแล้วทีนี้มันเป็น energy ของ The Temperance นะคะบางท่านเกิดแล้วอะการเปลี่ยนแปลงเกิดแต่บางคนนะคะเพิ่งเกิดหรือกำลังเกิดก็ได้นะคะในช่วงเวลานี้นะ กำลังเกิดเลยทีเดียวแต่ว่าสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณมันเป็นการแบบเงื่อนไขข้อตกลงสัญญาการเงินนะคะการเงินอะไรอย่างเงี้ยถ้าเงินก็เป็นเงินก้อนหรือว่าเงินโบนัสหรือเงินที่เป็นก้อนใหญ่นะคะ เนาะ การงานบางคนจะต้องใช้ความ สามารถของตัวเองเพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะในลักษณะของการงานหรือบางคนอาจจะแบบทำงานเยอะแต่ก็ได้เงินเยอะนะ การงานเราอาจจะเป็นช่วงที่ ต้องหาต้องทำต้องไม่ได้บอกว่าลำบากนะคะแต่เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องแบบ ไม่ได้อยู่กับที่อะค่ะต้องแบบต้อง take action เป็นพิเศษนะคะพิสูจน์ความสามารถเป็นพิเศษนะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองเพื่อศักยภาพหรือว่าเราจะปั่นผลงานให้มันเสร็จก่อนสิ้นปีก็ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็บางคนนะคะกำลังหาข้อมูลอะไรบางอย่างเพิ่มเติมคิดโปรเจกต์อะไรบางอย่างอยู่ในหัวนะคะ คิดโปรเจกต์คิดผลงานอะไรเนี่ยแหละคุณกำลังจะตัดสินใจนะมีพลังงานของ judgment เข้ามานะคะ judgment เข้ามาจักรวาลบอกว่า คุณจะเลือกบางสิ่งบางอย่างได้ถูกต้องอย่ากังวลใดๆทั้งสิ้นนะคุณมีหนึ่งดาบมาด้วยนะคะ จงเชื่อในความสามารถของตัวเองนะคะว่าความสามารถของคุณจะนำพาคุณไปให้ถูก ทางเลือกหรือว่าเลือกถูกทางนั่นเองนะคะ คุณ เหมือนสมองของเราหรือว่าจิตใต้สำนึกของเรานะพร้อมที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จ success แล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะ หมอโบไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่แต่มันจะนำพาความสำเร็จมาให้เราได้ในสิ่งที่คุณกำลังคิดนะคะว่าจะต่อยอดอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะแต่ว่า มันเป็นแค่การคิดนะบางคนแต่คุณจะต้องลงมือทำนะคะลงมือทำไม่พอคุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากๆคุณจะต้องเชื่อใน ability คือความสามารถของตัวเองสุดๆนะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะ แล้วก็อย่างที่บอกอะสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำนะคะ โปรเจกต์หรืออะไรต่างๆอะมันไม่ใช่แบบจะสำเร็จแบบในระยะสั้นหรือว่า no คุณถามว่าสิ่งที่นั่นเนี่ยมันจะสำเร็จไหมเร็วๆนี้ไม่บางเคสนะคะเป็นปีนะคะa year from now นะคะแต่ จาก a year from now จากนี้เป็นต้นไปนะคะชีวิตเราจะปังในลักษณะของ สิ่งที่คุณขอร้องหรือว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้อะมาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรคุณก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปต่อนะคะ energy ของเบอร์16นะ พลังงานของเบอร์16นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระสุริยเทพไหมเพราะว่าเห็นพื้นคล้ายๆกันนะแต่ว่าน่าจะไม่ใช่นะคะ หมอโบก็จำไม่ได้นะ เป็นความเปลี่ยนแปลงพระตรีเนตรนะคะพระตรีเนตรไม่ใช่พระสุริยเทพนะ พระตรีเนตรนะคะ การเปลี่ยนแปลงเชงนะคะไม่ใช่แชนเป็นการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะคะเพราะว่าเข้ามากับเจ้า Temperance เนี่ยเรากำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอยู่ช่วงเวลาที่เราเข้ามาดูคลิปเนี่ยหรือกำลังเกิดเนี่ยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อาจสิ่งการเปลี่ยนแปลงอาจจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวหรือว่าตั้งตัวก็ได้นะ แบบไม่คาดฝันอย่างเงี้ยถ้าการเรียนการศึกษานะคะก็จะต้องแบบบางคนมีการสอบแข่งขันนะคะจะต้องแบบมีการ ใช้ความอดทนหรือว่าโฟกัสเป็นพิเศษหน่อยนะอย่างนี้นะคะ เราอาจจะมีหนึ่งโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นการงานมาแบบไม่คาดฝันถ้าคุณรอคอยงานเอ๊ะอยู่ดีเขาเรียกมาโดยที่เราแบบว่าใจออกไปแล้วอย่างนี้ก็มีนะคะ งานแรกไม่ใช่ในสิ่งที่คุณคิดนะคะแต่อีกจะเป็นสิ่งที่คุณคิดอ่ะไม่ใช่แต่มันเป็นอะไรที่แบบพอจะได้มันโดยกับ พลิกอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่คาดฝันอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ในสิ่งที่เราไม่คาดฝันนะใน energy ของเงินแล้วก็การงานนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เข้าสู่ช่วง chapter ของ energy ของปีใหม่ด้วย แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลง โอ้ย ลิ้นพันกัน ที่ไม่สามารถที่จะหยุดได้ แต่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะมันเป็นหนึ่งเหรียญน่ะ คือเนี่ยเราจะได้รับเงินนะในเดือนธันวานะคะ จะมีการเงินที่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเงิน แต่ก็ต้องระวังในลักษณะของการแบบถูกหลอกนะ มี5เหรียญเกิดขึ้น ระวังการถูกหลอก ระวังการแบบ ยืมไปแล้วไม่คืนหรือไปลงทุนผิดประเภทนะคะ ถ้าเป็นสุขภาพนะคะ อาจจะมีอาการที่แบบว่าร่างกายทรุดโทรมหรือว่ามีปัญหานะคะ มีปัญหาที่เจ็บป่วยหรือว่าอาการปวดหัวนะคะ ปวดหัว หรือว่าบางคนอาจจะเป็นไมเกรนอย่างเงี้ยนะคะคิดมากอย่างเงี้ยนะ มีอะไรอีกคะ การเดินทางก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้สติปัญญาในการขับรถนะคะ หมอโบว่าการเปลี่ยนแปลงคุณน่าจะเป็นการ judgment การได้รู้ความจริงด้วย ได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง นะ แต่คุณจะแก้ไขปัญหานี้ได้ ความจริงนั้นอาจจะไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะ มันเป็นการรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด เราจะรู้คำตอบแล้วอะนะคะ จงเชื่อในเซนส์ของตัวเอง แล้วก็จงเชื่อในสิ่งที่เราเห็นกับความจริงนั้นนะคะ มันมี3ดาบ 3ดาบคือ ความผิดหวังนะคะแต่ว่าหลังจากที่มันเหตุการณ์มันผ่านพ้นไป เราจะมีสิ่งดีๆเข้ามาทดแทน แล้วมันเป็น big change อ่ะ มันเป็นแบบการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆรอคอยเราอยู่ โดยเฉพาะ แน่นอนเงินนะคะ เงินแล้วก็ความสัมพันธ์ การเงินของเรานะคะ จะปังมากๆนะ ในวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวนะ มีวันจันทร์กับวันพฤหัสการเงินจะปังมากๆนะคะ แล้วก็โอกาสในเรื่องของงานกับความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ที่ ดวงเราจะปังในเดือนธันวานะวันที่ดีที่สุดของคุณคือวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันจันทร์แล้วก็วัน พฤหัสจันทร์กับพฤหัสจะปังนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ อาจจะมีโชคลาภไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะ ไม่คาดฝัน แต่เงินอาจจะมาจากการช่วยเหลือก็ได้นะ การติดต่อประสานงานการช่วยเหลือหรือว่าเซลล์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เนาะทีนี้เรามาดูความรักกันนะ ความรักเป็นไงบ้าง ความรักปังนะคะ มีหนึ่งถ้วยเข้ามา จะมีคนมามอบรัก แต่บางคนรู้สึกว่าคุณอกหักมา ผิดหวังเสียใจกับอดีตมานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความสัมพันธ์มา คนที่มีอิทธิพลกับคุณน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำนะหมอโบมาชาวธาตุน้ำกับธาตุดินนะคะ หรือราศีกุมไปอย่างเงี้ย commitment ความสัมพันธ์ใดที่ คบกันอยู่แต่ยังไม่ตกลงกันน่ะจะสามารถเป็น commitment ได้นะคะจากที่คุยกันยังไม่ชัดเจนนะคะอาจจะเป็นมี commitment เกิดขึ้นได้นะคะ ในปลายปีนี้ ว้าว Lucky in Love ค่ะมีคนเข้ามามอบรักความรักโรแมนติกมีเกณฑ์ได้ของขวัญจากแฟนนะคะ คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่อ่อนโยนจิตใจดีอบอ้อมอารีนะคะเป็นแบบถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แบบ อบอุ่นใจดีเป็นแบบเรียบร้อยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นแบบคุณแฟนที่ดีนะคะแบบแก้ไขปัญหาเก่งแล้วมีความโรแมนติก take care อกเอาใจดีอ่ะ หรือว่าแฟนเราจะเป็นอย่างนั้นได้ก็ได้นะในเดือนธันวานะคะ เอาล่ะ unstable relationship มันจะต้องถึงเวลาแล้วนะ unstable relationship ความสัมพันธ์ใดนะคะที่มันไม่ได้แบบ ทำให้ชีวิตเรามีประโยชน์หรือทุกข์มาเยอะแยะมากมายกับความสัมพันธ์ที่มัน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะรักๆเลิกๆหรือว่า มีปากเสียงกันทะเลาะกันนะคะทำให้วุ่นวายจิตใจสับสนวุ่นวายมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบอกหักมาอย่างเงี้ย มัน unstable นะคะเนี่ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะเราอาจจะได้ สรุปว่าเราจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ที่มัน ทุกข์ๆอ่ะเราอาจจะตัดสินใจปลดปล่อยออกมาก็ได้อย่างนี้นะคะ แก้ปัญหาในการที่แบบตัดสินใจอย่างนี้นะคะ โอเคนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะแต่คุณปังอ่ะในเรื่องของเงินนะคะจะรวยนะโอเคชาววันพฤหัสยังไงหมอโบก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะโชคดีนะคะในช่วงที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีความสุขกันทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคนนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย